โอเคครับ วันนี้เราก็จะมาโดดร่มกันหน่อยละกันนะครับ ซึ่งเราจะเล่นเป็นตัวละครผู้หญิงนะครับ เราไม่ได้เล่นตัวละครผู้หญิงเลยนะครับ ในคลิปของช่องเรา ใช่ไหม วันนี้เราจะมาลองเล่นตัวละครผู้หญิงดูหน่อยละกันนะครับผมว่าถ้าเราเอาตัวละครผู้หญิงมาเนี่ยมาลงในแรงแดงเราจะสามารถคิวได้เหมือนตัวละครผู้ชายได้หรือเปล่า ผมว่าจริงๆนะ คนเราถ้าจะเลือกเล่นตัวละครใดตัวละครหนึ่ง มันต้องดูที่สถานะค่าสถานะอะไรของมันใช่ปะล่ะ แต่ตอนนี้ผมลองมาใช้ตัวผู้หญิงที่แบบว่าค่าสถานะไม่ค่อยดีเลยนะครับผม มาลองดูกันซิว่ามันจะเกี่ยวกันเปล่า จริงๆมันอยู่ที่ฝีมือด้วยแหละเนาะ ค่าสถานะมันก็ช่วยอะไรเราได้แค่นิดๆหน่อยๆ เอาตีสัก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น เอ้ย อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือผมเอาแค่ค่าสถานะของตัวละคร สิบเปอร์เซ็นต์ นะ และอีก สิบห้า ตีซะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันเป็นสกินปืนที่ดี และที่เหลือก็เป็นฝีมือล้วนๆเลยนะครับผม ก็คือเท่ากับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ ที่เป็นฝีมือล้วนๆของเราเลยนะครับผม อันนี้เราก็ถึงเวลาที่เราต้องฟาร์มของฟาร์มอะไรไปเรื่อยๆนะครับผม พอลฟอผมเปลี่ยนมาใช้พอลฟอดีกว่านะครับผม แล้วผมฟาร์มไปเรื่อยๆ ซึ่งผมจะไปหาลูกซองแม็กเจ็ดนะครับ ไม่รู้ว่าแถวจุดฟาร์มเรามีหรือเปล่า หรือว่าเพื่อนจะเก็บไปหมดแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนะจุดๆนี้ แต่เราก็จะฟาร์มไปแบบดูให้ทั่วให้ถึงแล้วกันเนาะ โดยที่แบบว่าเราจำเป็นที่จะต้องใช้ปืนระยะประชิดจริงๆนะครับผม ซึ่งปืนระยะไกลเราไม่อยากที่จะเล่นเลยนะครับผม เล่นปืนระยะไกลคู่อย่างนี้มันก็ไม่ไหว ถือก่อนแล้วกัน ถือปืนคิดเดี่ยวไปก่อนแล้วกัน จริงๆมันคือคิดคู่แหละ แต่ผมเขาเรียกเป็นคิดเดี่ยวนะ เพราะเราเก็บมาแค่กระบอกเดียวนะครับผม เราไม่ได้เก็บมาคู่นั่นเอง ตอนนี้เราจำเป็นที่จะต้องหาแม็กเจ็ดให้ได้นะครับผม ผมว่าโดดร่มเนี่ยแหละ แม็กเจ็ดน่าจะเป็นตัวช่วยที่ดีที่สุดสำหรับผมแล้วนะครับ จังหวะนี้ แล้วก็ฟาร์มของฟาร์มอะไรไปเรื่อยๆแล้วกัน เอ้ย เจอ พี สี่สิบ พอดีนะครับผม โอเคดีเลย ดีกว่าที่เรามาใช้ปืนคิดนะครับผม ซึ่งปืนคิดมันจำเป็นต้องใช้แบบคู่นะครับผม ผมจะไม่เก็บกระสุนลูกซองจนกว่าผมจะเจอพวกแม็กเจ็ดนะครับ แล้วผมค่อยมาหาเก็บกระสุนลูกซองไว้ที่หลังแล้วกัน ซึ่งตัวผู้หญิงเรามันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบเก็บอะไรเยอะแยะมากมายไก่กองนะ เราไปหาฟาร์มแถวๆนี้ก่อนละกัน บ้านหลังนี้มีอะไรให้ฟาร์มบ้างไหมนะ มีคนเก็บหรือยัง น่าจะยังไม่มีคนเก็บ โอเคครับ เฮ้ย แม็กเจ็ด เจอพอดีเลยทิ้งเลยละกันนะครับ กระสุนแดง แล้วเก็บกระสุนลูกซองมาเลยละกันจังหวะนี้ เก็บของแป๊บหนึ่งนะครับ ขอเก็บของแล้วก็ทิ้งของแป๊บหนึ่งแล้วเราก็ไปฟาร์มบ้านหลังต่อไปเลยละกันนะครับผมจังหวะนี้ โอ้ย คนอื่นเขาได้คิวกันยอกยอกยอกเรายังฟาร์มอยู่เลยอะครับผมไม่เป็นไรเนาะ ฟาร์มช้าไม่ได้แปลว่าที่จะไม่ได้คิวนะครับ อันนี้ผมพูดตรงๆเลย บางคนบอกเฮ้ยทำไมตัวเองฟาร์มช้าจังวะ ผมเชื่อมั่นเลยบางคนที่ฟาร์มช้าเขาแบบ เป็นสายฟาร์มที่แบบเน้นแบบ เอาจริงเป็นหลักคือการเอาจริงก็คือแบบว่า อันไหนดีอันไหนไม่ดีใส่อันนี้ดีไหมอันนู้นไม่ดีไหมแบบตัวช่วยปืนอะไรประมาณนั้นนะครับผม ก็คือคนฟาร์มช้ามันไม่เกี่ยวหรอกที่จะได้คิวไม่ได้คิวอ่ะ มันก็อยู่ฝีมือเราอยู่ดีเนาะ แต่เรื่องฟาร์มมัน ไม่เกี่ยวมากมายอะไรกับกองหรอก มาครับบ้านหลังนี้จะมีอะไรเราให้เราฟาร์มมั่งไหมนะ ไม่มีอะไรให้ฟาร์มมั่งเลยเหรอโอ้ไม่เป็นไรครับ ไปบ้านหลังอื่นเลยละกันจังหวะนี้ มีไหมจะมีบ้านหลังไหนสักหลังไหมที่แบบมีของดีๆให้ผมฟาร์มมั่งไหมเนี่ย ผมกระโดดเข้าไม่ได้ไม่เป็นไรผมมาบ้านหลังสีนี้เลยกันสีฟ้าขาวเลยกันผมขอเรียกเป็นสีฟ้าขาวนะครับผม เฮ้ย มันจะมีแต่พวกที่สุดพวกแบบกระสุนนิดๆหน่อยๆปืนอะไร ผมไม่เก็บนะครับผมจะใช้ปืนนี้นี่แหละที่เป็นปืนสามขีดหรือปืนแดงนะครับผมแล้วก็แม็กเจ็ดนี่แหละ แต่แค่แบบอยากได้กล่องยาเพิ่มอะครับผม ผมอยากได้กล่องยาเพิ่มกระเป๋าสามแล้วเก็บไปยังวะน่าจะยังไม่ได้เก็บใช่ไหม โอเคครับตอนนี้เราก็ไปหาฟาร์มกระเป๋าสามไปก่อนแล้วกันนะครับผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมเก็บกระเป๋าสามไปหรือยังนะ แต่ก็ช่างเหอะเราจะไม่กดกระเป๋าดูนะครับช่วงใดช่วงหนึ่งเราห้ามพลาดแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับผม ผมชอบพลาดนะครับเวลาแบบ หิวของเงี้ยเก็บของปุ๊บเราโดนยิงตายก็มีนะครับผมบางทีเปิดกระเป๋าอยู่ที่แบบจะเอาของออกแล้วโดนยิงตายก็มีนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมจะเล่นอย่างรัดกุมให้มากที่สุดเลยนะครับผมโดยที่แบบว่า ไม่เปิดกระเป๋าหรือไม่ทำอะไรที่มันแบบว่า เรา ที่เราจะไม่เจียมตัวแบบ โดยให้ศัตรูมายิงเราง่ายๆเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับผม เราต้อง ต่อสู้ฝ่าฟันแบบ ให้ศัตรู เกรงขามได้ เท่าเราอีกแล้วนะครับผมจะพูดเอาพูดง่ายๆเลยคำศัพท์ของผมก็คือว่า ทำให้ศัตรูเกรงกลัวเรานะครับผมเราจะไม่จำเป็นที่จะต้องไปเกรงกลัวศัตรูอีกต่อไปนะครับผมไอ้เพื่อนเมื่อกี้มันทิ้งทอมสันใช่ไหมนี่ หรือเขาไม่เจอทอมสันแล้วเขาไม่เก็บวะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมซึ่งผมไม่เก็บอยู่แล้วผมใช้แม็กเจ็ดกับ ปืนนี้นะครับสามขีดนะครับ เอ็ม หกสิบ ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะครับปืนแดงที่ผมใช้อยู่เนี่ย น่าจะใช่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองกระโดดไปเลยละกัน ดูซิว่ามันจะกระโดดไปไกลที่สุดไปได้ตรงไหนบ้างวะ เดี๋ยวผมเล็งแป๊บนึง วงอยู่ตรงไหน วงอยู่ขวามือใช่ไหม โอเค วงอยู่ขวามือก็ขวามือนะครับผม แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเราก็เล็งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็กระโดดมาไม่ถึงนะครับผม เหมือนว่าเรากลับมาที่จุดเดิมอะ พูดง่ายๆเลย <laughs> ตรงนี้เราฟาร์มไปแล้วนะครับผม โอ้ จบกันเลยอะ เราไปตรงนู้นทำไมครับเนี่ย ไปตรงโรงเก็บเครื่องบินแล้วเราก็โดดมาตรงจุดเดิม ไอ้บ้านหลังนี้เรายังไม่ได้ฟาร์มนี่หว่า แต่ก็ช่างเหอะ เราแบบวนดูหลายๆบ้านไปก่อนน่าดีกว่าไม่ได้วน บางบ้านเราก็ยังไม่ได้เก็บนะครับผม แต่บางบ้านเราก็เก็บไปแล้ว เราก็จำได้เนาะว่าบางบ้านเราก็เก็บไปแล้วนะครับผม ซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมีคนเปิดโกดังหรือเปล่า ถ้าไม่มีคนเปิดโกดังผมเปิดนะ พอดีว่าผมจำได้ว่าผมเก็บกุญแจมาได้นะครับผม โอ้โห เพื่อนหิว หิวของจะจัดเลยครับ จังหวะนี้เก็บยาวๆครับเพื่อน แบ่งของให้ผมมั่ง เอ้ยเอ้ยเพื่อน ไม่คิดที่จะแบ่งของให้ผมมั่งเลยเหรอ โอ้โห เพื่อนเก็บเหรียญมันหมดเลยอะครับผม โอ้โห มีเหรียญ ผมมั่นใจเลยว่าโกดังเก็บปืนยังไงก็มีเหรียญเป็นที่แน่นอนนะครับผม แต่ก็ช่างเถอะ เพื่อน ดูเหมือนว่าจะมีผู้คนอยู่ในระยะประชิดเรามากเลยนะครับผม จังหวะนี้ แต่ถ้าเพื่อนไม่กังวลหรือเพื่อนแบบไม่เกรงกลัวเพื่อนก็ต่อสู้ไปเลยละกัน ซึ่งผมเป็นฝ่ายที่แบบว่าไม่ค่อยที่จะเผชิญหน้ากับศัตรูสักเท่าไหร่นะครับผม เพราะอะไรหรอ กลัวโดนลุมยิงตายนะครับผม เราต่อต่อให้เพื่อนมั่งดีกว่า เราหนีอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่ตัวเราเปล่าวะ อุ้ยเพื่อน ขอโทษว่ะ เดี๋ยวเราไปหาชุบนายแล้วกัน ซึ่งเราเก็บเหรียญมาได้พอสมควรนะครับ อาจจะไม่เยอะมาก เพื่อนรีบตาย เพื่อนรีบตาย เดี๋ยวเราชุบเลยแล้วกัน รอเพื่อนตาย โอ้ย ผมไม่ชุบแล้วกันเนาะ ตอนแรกผมว่าผมเก็บเหรียญมาเยอะนี่หว่า ผมชุบไม่ได้ว่าเหรียญผมมีน้อย ผมซื้อของมาเลยแล้วกันนะครับผม แล้วผมไปเลือกที่จะชุบวงหน่อยแล้วกัน ซึ่งผมซื้อกล่องยาใหญ่มานะครับผม เราไปเลือกที่จะชุบตรงจุดชุบเลยแล้วกันนะครับ ซึ่งไม่น่าจะมีคนมาอย่างแน่นอนนะจุดชุบอะ ถ้าเขาไม่หิวคิวจริงๆอะนะ พูดอย่างตรงไปตรงมาเลย ถ้าไม่มีคนหิวคิวจริงๆอะ ยังไงก็ไม่เลือกที่จะเข้าในหมอกมายิงเราได้อย่างแน่นอนนะครับผม ตอนนี้ก็คือจุดที่ใกล้ที่สุดของเราก็คือตรงนี้นะครับ เป็นจุดชุบ ซึ่งเราก็จะวิ่งมั่งหยุดบ้างนะครับผม ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรหรอกวิ่งเร็วขึ้นมันก็จะทำให้เราสามารถชุบเพื่อนได้เร็วขึ้นใช่ไหมล่ะแต่ผมหยุดเพราะอะไรเหรอผมหยุดดูว่าจะมีศัตรูมาหรือเปล่าแต่ดันไม่มีศัตรูมาก็ไม่เป็นไรนะครับผมตอนนี้เราต้องรีบเข้าวงให้ได้เร็วที่สุดนะครับผม ซึ่งหมอกเหมือนว่ามันจะ damage แรงขึ้นแรงขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับผมจังหวะนี้ จะเอายังไงครับเดี๋ยวผมจะวิ่งไปหาเครื่องดีดอีกหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ มีเครื่องดีดไหมแถวนี้โอเค ใช่เครื่องที่เราดีดมาใช่ไหม น่าจะใช่นะครับ น่าจะเป็นเครื่องที่ผมดีดไปตั้งแต่ทีแรกแล้วนะครับผมผมเร่งแป๊บหนึ่งนะ ว่าผมจะสามารถเข้า วงได้เลยหรือไม่โอ้ไม่ได้ว่ะติดว่ะแล้วกลับมาตรงจุดนี้นะครับผมเป็นจุดที่เพื่อนเราน่าจะตายกันเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมจุดนี้ โอเคเก็บของเพื่อนก่อนละกันไม่รู้ว่าของใครนะครับได้เหรียญมานิดๆหน่อยแล้วก็กล่องยา ไป เราดีหน่อยที่เราได้กล่องยาใหญ่มาพอสมควรนะ ที่สามารถจะพันยาภายในหมอกได้ให้เลือดเราเต็มไวนะครับผมจังหวะนี้ เฮ้ย ไม่ใกล้ไม่ไกลมากเราจะเข้าแล้วนะครับแต่เราเลือกที่จะโดดนะครับผมโดดมันจะเร็วกว่าที่เราไปวิ่งหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่เราโดดข้ามมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ไปครับ เราจะไม่เสียกล่องยานะครับผมพอเราเข้าวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราจะใช้ตัวเครื่องสูด เพิ่มเลือดเอาแทนนะครับผมเพื่อน ในวงมีศัตรูนี่ว่า อยู่ข้างหลังเบอร์หนึ่งเลยอยู่ข้างหน้าเราด้วยเราทำยังไงดีครับเนี่ย ผมจะ โอ้โห ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยอะผมจะไปทางไหนดีวะผมก็ไม่รู้ว่าผมแอบอยู่บ้านแอลก่อนละกันนะครับผม รอเพื่อนเรามาแบบว่า ช่วยเราช่วยเหลือเราดีกว่าเนาะแล้วดูเหมือนว่าเบอร์สามจะยิงคนร่วงไปแล้วนะครับ แต่ก็น่าจะซ้ำไม่ได้นะครับผมถ้าซ้ำได้เนื่อนซ้ำได้แล้วนะครับตอนนี้เขาได้หกคิวเป็นที่เรียบร้อยต่างจากเรานะครับผมที่ได้แค่ศูนย์คิวเองนะครับผมแล้วมีคนขับบิ๊กฟุตมายังไงครับจังหวะนี้ เขาไม่น่าจะเห็นเราใช่ไหม คนขับบิ๊กฟุตเมื่อกี้ไม่น่าจะเห็นผมอย่างแน่นอนนะครับผมแต่ก็ดีแล้วถ้าเขาเห็นเราผมน่าจะโดนลุมทั้งตี้อย่างแน่นอนนะครับผม ตอนนี้เหลือสิบเจ็ดคนสุดท้ายรวมตี้ของเราอีกสามคนถ้าไม่รวมก็เหลือสิบสี่คน ก็ถือว่าหลายตี้อยู่นะ หลายตี้แล้วไงเหรอผมไม่เคยหวั่นอยู่แล้วผมพูดแค่นี้แหละ ว่าผมเอาสุดผมใส่สุดด้วย ผมวัดเลยจังหวะเนี้ยผม จะพูดบอกว่าผมใส่อย่างเดียวครับนั่นมีคนมีคนผมวิ่งเข้าหาเลย ผมไม่รอช้าผมเลือกที่จะเข้าหาศัตรูนะครับ ถ้าเราไม่รีบเข้าหาแล้วจำเป็นที่จะต้องไม่ได้คิวอย่างแน่นอนนะครับผมเพราะเผื่อเรามีสิทธิ์ที่จะตายก่อนที่เราจะได้คิวอีกด้วยซ้ำไปนะครับผม เราเลยจำเป็นที่จะต้องรีบเข้าหาศัตรูโดยการยิงเพื่อเก็บคิวให้ได้นะครับผม เผื่อเวลาเราตายขึ้นมาเนี่ย เราจะได้แบบว่า คะแนนแรงค์เราจะได้ขึ้นเยอะๆหน่อยนะครับผม อันนี้เราต้อง เผชิญหน้ากับความกลัวที่เราไม่เคยเผชิญหน้ามาก่อนนะครับผม โดยการที่แบบ สมัยนี้มีแต่สายเติมแล้วก็สายตึงๆเยอะนะครับ สู้สมัยก่อนไม่ได้ สมัยก่อนแบบเน้นฝีมืออย่างเดียวสายฟรีเน้นฝีมือแต่สมัยนี้เน้นเติมเอานะครับ เติมแค่เติมก็ได้เปรียบไปแล้วอ่ะพูดตรงๆอ่ะ ไม่จำเป็นต้องฝีมือดอก แค่เติมก็ได้เปรียบกว่าคนมีฝีมืออีกนะครับผม แล้วดูเหมือนว่าจะมีคนวิ่งมาแอบตรงนี้นะครับ แต่เขาไม่เห็นเราใช่ไหม ไม่เห็นผมใช่ไหม วิ่งมานี่ผมก็มีนะครับผมเพื่อนเราขอเพื่อนเราขอเพื่อนเราขอ เราขอเราบอกว่าเราขอโอเค ผมเก็บของก่อนละกัน เก็บของสักแป๊บโอเคได้เลย แบ่งเพื่อนไปก่อนละกันนะครับผม เมื่อกี้ดูเหมือนว่าเพื่อนจะเก็บ scope อะไรไปอย่างแน่นอนครับ แต่เรา ใส่ scope ได้ไหมวะ เอ็ม หกสิบ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าผมเลือกที่จะ ไม่ใส่ scope เลยละกัน ไม่รู้ว่ามันใส่ scope ได้หรือเปล่า เราก็ไม่ดูนะครับผม เรากลัวเราตายนะครับ เหลือ ห้าคนสุดท้ายไม่รวมตีของเราสามคนนะครับผม ห้าคนแค่จิ๊บจิ๊บว่ะเพื่อน เรามีสิทธิ์ที่จะแบบได้ที่หนึ่งได้อย่างแน่นอนนะเนี่ย พูดตรงๆแล้วเนี่ย ว่าที่หนึ่งอีกไม่ไกล ขอแค่เราพยายามและฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปให้ถึงไว้เพื่อน ยังไงครับเบอร์หนึ่งร่วงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราดูเหมือนว่าเราจะได้อีกตัวหนึ่งนะครับ โอเค ตอนนี้เราได้สองคิวแล้วนะครับผมเหลือห้าคนเป็นที่เรียบร้อย เท่ากับว่าเหลือสาม คน ตอนนี้เหลือสี่คนนะครับผมเท่ากับเรา สองคนแล้วฝั่งตรงข้ามอีกสองคนไม่รู้ว่าเป็นตี้หรือเปล่านะ ที่เหลือสองคนหรือว่าเหลือตี้ละหนึ่งคนหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่เราก็จะ แบบเล่นกันอย่าง แบบไม่เนี่ยไม่เวอร์วังเกินไปหรือแบบ จะพูดว่าไงเล่นแบบไม่อ่อยอ่ะพูดง่ายๆเลยคือเล่นไม่อ่อยอ่ะในภาษาผมคือเล่นไม่อ่อยอ่ะ คือเราต้องเล่นอย่างเต็มที่เอา ให้สุดอ่ะเพื่อการที่เราในคลิปแรกที่เรามาเล่นผู้หญิงเนี่ยเราต้องได้อันดับหนึ่งในจัดอันดับอย่างแน่นอนนะครับผม คือตัวผู้หญิงตัวนี้เป็นที่แบบเป็นตัวที่ไม่มี skin เลยนะครับผม คือพูดง่ายๆเป็นตัวแบบแจกฟรีเลยอะ ล่วงไปอีกหนึ่งนะครับผมเมื่อกี้แล้วก็ล่วงหรือเปล่าโอ้โหเพื่อนชุบแล้วมีศัตรูชุบแล้วผมเผลอไว้กดโดนโคโน่ไม่เป็นไร แล้วผมจะตั้ง ice wall ก่อนเลยละกันนะครับผมตั้ง ice wall ในระยะประชิดไม่ตั้งดีกว่าใช้แม็กเจ็ด ยิงล่วงเลยละกันหนึ่ง โอ้ย เขาอย่าบุกนะบุกหรอบุกหรอก็เรียบร้อยตายซะ ตายดิเออดีนะ ได้คิวหนึ่งแล้วเพื่อนช่วยยิงอยู่อีกฝั่งหนึ่งถ้าเกิดเราเป็นฝ่ายชนะได้อันดับหนึ่งเลยครับผมโคตรโหดทีมเวิร์กมันต้องอย่างนี้